ครับลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาพระมหาสุทธิชัย สุนทรวาที วัดโสธราวราราม ฉะเชิงเทราได้ขึ้นธรรมาสน์ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ประนมมือสมาทาน พนาทานศีลกล่าวคำอาราธนาธรรมค่ะ ธัมมาจโลกา ธิปติสหัมปติ กันอัญชลีอัน ทิวรังอายจถา สันติ ทาสันตัง ปาราชังคาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อุณกัมปิมังประชัน
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม พุทธัสสะอิติสวะเร ขเห ตวา ตะโต จุตามัทรัญโย อาคมาเห สิยา กุชิม นิพพานติ ชายมานายา จันทนจุนเน นะ ปริปโภ สิเต นะ วิยาสริเร นะชาตตัง เต นะสนา มาคหนาทิวเส พุทธติ ตเว วา นามังกริงสุ สามหันเต นะ ปริวาเรนวัตถิตวัง สุรัสวัสสิกกา เล อุตตมรูปทรา อาโห สิ ด้วยอำนาจ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม ความสุขความสมหวัง จงบังเกิดมี แด่คณะ ผู้บริหาร คณาจารย์ แขกผู้มีเกียรติ คณะท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติโยมสาธุชน ทุกๆคนทุกๆท่าน ที่พร้อมจิตพร้อมใจ กันมา บำเพ็ญกุศล ฟังเทศน์มหาชาติ ประกาศทานบารมีณมณฑลพิธีวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองแห่งนี้ ขออนุโมทนาสาธุการต่อท่านผู้อำนวยการ คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นิสิตนักศึกษาทุกท่าน และคณะท่านเจ้าภาพ ผู้เสียสละทรัพย์เสียสละเวลาอันมีค่า มาร่วม สดับพระธรรมเทศนาณวาระนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะท่านเจ้าภาพเจ้าของกัณฑ์หิมพานต์ อันมีแผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ และสมาคมผู้ปกครองและคณะครูวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ที่ได้รับเป็นเจ้าภาพเจ้าของกันประจำกัณฑ์หิมพานต์ที่สองนี้ อนุสนธิพระสัทธรรมเทศนา วาระนี้อาตมาภาพ จะได้ ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา อัญเชิญชีวประวัติความเป็นมาแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า คราวครั้งเสวยประชาติเป็นพระบรมโพธิสัตว์นามบัญญัติว่าพระเวสสันดร ทรงบำเพ็ญทานบารมีทานะอุปบารมี และทานะปรมัตถบารมีเป็นยอดนักเสียสละของโลก นำมาชี้แจงแสดงโปรดท่านทั้งหลายจับขึ้นในตอนที่สองหรือว่ากัณฑ์ที่สอง อันมีนามว่า กัณฑ์หิมพานต์ประดับประดาด้วยพระคาถา134พระคาถา ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระในคัมภีร์มหาชาติกัณฑ์ที่สองหิมพานต์ ซึ่ง อนุสนธิพระสัทธรรมเทศนาต่อจากทศพรที่ได้จบไปเมื่อสักครู่นี้ ในการทศพรญาติโยม ก็ได้รับพรจากพระอินทร์ ไปพร้อมกับพระนางผุสดีที่ได้รับพรจากพระอินทร์ก่อนแต่จะจุติลงมา เกิดในเมืองมนุษยพิภพ เมื่อรับพรจากพระอินทร์ไปแล้วในการทศพรกัณฑ์ที่สองหิมพานต์ โยมก็รับพรจากพระกันสักพรหนึ่งก่อนนะโยมเนาะ จะได้ มีความสุขความสวยความรวยความดีเสมอเหมือนกันทุกๆคนทุกๆท่าน เอารับพร จันเริญพรสุนทร ทะเลง วันนี้ แสดงเรื่องพระเวสสันดร นิมนต์แน่ฉันเอาการแน่เข้า มาสอนแน่จะขอ อวยพรให้ท่านสุขแน่สำราญ จะยืนจะเดินจะนั่งแน่ และนอนเดินขอให้สุขแน่ จันเริญ ไปทั่วถิ่นฐานให้มี ความสุ ขแน่ ทุกทุก คืนวันแน่ ขอเริ่มแน่รำพันแน่ แน่เป็นแล พร ธรรมาค้าขาย ขอให้ รำแน่รวยนะให้บุญนะนุนช่วยโยมจง สุขี นะให้มี ความสุขไป ทุกๆนาที ญาติโยม น้องพี่ นี่จงสุขแง สำราญเราเกิดเป็นไทย นะมิใช่ เป็นทาสมี เอกกราชนั้นเป็นแก่นสารมีชาติศาสตร์กษัตริย์แน่สมบัติแน่ เนา นานวันนี้พร้อมกันมาฟัง เทศนา โอการฟังธรรมซึ่งแน่เป็นคำสอนองค์พระชินวร แน่ท่านตรัส ว่า เป็นการบรรเทานะความเมา กามาในญาติโยมทวนนา โปรดตั้งใจ ฟังตรัสว่า ตุลังอสุจิงปูติงเกิดเป็นชายหญิง จงดูเรือนร่างมันไม่ สะอาดล้วนแต่เปื่อยพังสลับผ่อนนายแม่นางเหมือนกันแน่ทุก คนแน่พระโม พาลานิดอกนา จึงลงเฝ้า กังวลแน่เผาวงว่า จะเอามักแน่พ้น จากสังขารที่ไม่ ทานทนแต่ว่าแม่ ที่ชนท่านไม่ อาลัย จะอุปนประมานิสังแม่ขา เราก็เหมือนแน่กับแม่บ้านเรือนยามเมื่อถูกไฟไหม้ มีไฟ เกิดไฟ แก่ไฟ เจ็บ ไฟตายนะต้องรีบขนย้ายสมบัติแน่ เสบียงมันสร้างกุศลเสียเมื่อยังหนุ่มสาวยังมัวลงเมาในรูปรสแน่กลิ่นเสียงเมื่อยังมีแรง จงรีบลำเลียงนิสะสม เสบียงเรื่องบุญเรื่องทาน อย่ารอ จนแก่ประเดียว จะแย่ กันใหญ่ เพราะเหตุว่าไฟ นี้ และโยมฉันมันแน่ผ่านภาวะเรา อยู่ ทุกวัน ถ้าคนไม่ทันก็จะต้องสิ้น หนทาง ถึงความสวยที่เคยเป็นทรัพย์นะก็เพียงสำหรับไว้หาคู่เคียงข้างพอสิ้นแน่ ความสวยเสน่ห์หรือก็สร้างหากคุณโยมไม่สร้างคุณงามความดีแน่จะต้อง ระทวยเสียมาสวยเราสมนะคนเคยนิยมนะก็จะนายหน้านี้จะหันเข้าพึ่งซึ่ง คุณความดีมีหรือมันก็ ไม่มีเพราะไม่เคยทำมาจะหันแน่หา ใครเข้า ก็ไม่แล ตกลงว่าจะต้องแก่ อย่างอนาถา เพราะความประมาทในอาตมาที่สุดแน่ฉันราเขาก็จะมักแน่ใส่ลง แต่พอ ดับจิตนะลงไปอา นิจจังพุทธัง ธัมมังอีทัง พระสงฆ์จะนึกแน่ก็ไม่ได้ จิตใจมันเลิงลง จะนึกแน่